เป็นหนี้บ่ค่าเข้าหัน2,400,000 และ ค่ารถกะ1,400,000
2,400,000 1,400,000 3,800,000เนาะ
โดย แล้วมันนี่ค่าใบสนุกคุยกะ อันนั้น 6,500.
อ๋อ โอ้ หลายเติบพี่น้องเอ้ย โดยพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะพ่อพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าเนาะ ตอนนี้อยู่บ้านไผ่บักเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เพราะว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนมาหาครอบครัวหนึ่งเนาะ ก็คือครอบครัวของทางเอื้อยนาดเพิ่นนั่นแหละ คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาแต่หาเงินหาคำแล้วก็บ่ถูกบ่ต้องกันกับเจ้าของเงินนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาจังใดก็เดี๋ยวทางบ่าวจิตมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็สิเข้าไปถามไถ่เบิ่งเนาะ ว่าเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย แต่ก็ก่อนสิเข้าไปเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเห็ดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวจิตเอิ้นเห็ดกระตุ้นเนาะ นี่เด้ กระตัน เห็ดหูดิ่งบ่ แกงใส่อันน่ะหน่อไม้เนาะพ่อพี่น้อง ป๊าดโต คักเด้นี่เนาะ เบิ่ง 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 นี่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 หลายเลยนี่เนาะ นี่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางครอบครัวของเพิ่นเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ปาโต แดดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย คือสิเป็นแดดฝนนี่แหละ เบิ่งนี่ก็ได้ บ่าวตาสบายดี
สบายดี
ไปหาทางเอื้อยเพิ่นแม่นบ่
โดย โอ้ เพิ่นกำลังกินหมากแตงอยู่
หมากแตงบ่ ไป เดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นดูเด้อเด้อเนาะ โดย โดย เนาะพ่อพี่น้อง ก็คือมื้อนี้นะ ทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นได้นำเงินเนาะ จากทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามามอบให้กับอันน่ะเอื้อยเพิ่นนี่แหละ เดี๋ยวสิถามเบิ่งเนาะว่าเป็นเงินจำนวนเท่าใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ไปหาเงินหาคำได้จักแสนเนาะ ได้จักล้านเนาะพ่อพี่น้อง ไปหาเงินมานี่เนาะ ปาโต เป็นจังใดบัดนี้ฮะ อีหล่า มานี่ดู ปาโต <laughs> เอาเว้ย สบายดี เอา สบายดี โอ้ เนาะ โดย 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 อ้าว ลูกชายนี่เนาะ โอ้ ผู้นี้บ่ไปนำนะ โอ้ อีหล่าเฮ็ดจังใดนี่ฮะ สบายดีเด้อ
โดย โดย สบายดี สบายดีเด้อ
โต มาได้จักมื้อแล้วเฮ้ย
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว โดย ไปเสียหญ้ามันให้เพิ่น
อาทิตย์หนึ่งแม่นบ่ ไปเฮ็ดงานหยังเกาะ บ่ เพราะว่าคือน่ะ ได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพราะว่าคือทางอันน่ะน้องๆเนาะ บอกว่า เมไปเฮ็ดงานว่าซั่น ไปเสียหญ้ามันติ ไกลบ่ สวรรค์ อยู่สวรรค์
โดย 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 อยู่สวรรค์ โดย ไปแล แต่ชีวิตหั้นเพิ่นเว้าว่าเพิ่นก็สิไล่ค่าน้ำหมอกน้ำมันให้ เงินให้พร้อมบัดไปของคุณเลยเพิ่นเปลี่ยนแผนก่อน เปลี่ยนแผนแบบเพิ่นบ่เอาเงินให้
แบบใดปิ้นแบบใด โอ้แบบใดคือว่าบ่เอาเงินให้ไปเฮ็ดได้
แบบว่าเฮาเฮ็ดเวียกแล้วแล้ว สิ้นเดือนแล้วเฮาอยากลงมาจอบลูก เด้วันนี้แล้วลูกมันโทรไปหาแม่เอ้ยข้าวกินก็หมดเพิ่นเว้าหั่น แถมแม่ก็ลิต้นลูกลูกบ่มีข้าวบัดนี้หั่นก็เลยว่าสิลงมาแหละสิเอาเงินนำเพิ่นมันสิ้นเดือนแหละเพิ่นว่าหักค่าน้ำ ค่าแนวอยู่แนวกินค่าข้าว
โอ้ โอ้ ไปอยู่จักมื้อนั่นน่ะ
อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
อาทิตย์หนึงอาทิตย์หนึง หักค่าน้ำค่าไฟพร้อมบ่ โอ้
โดย เงินก็จึงบ่เหลือเงินเดือนผัวก็บ่เหลือเลยพากันมาก็ได้ใส่แต่ค่าน้ำมันรถมา
เพิ่นให้เท่าใดเอ่ยเพิ่นให้วันเท่าใดซั่น
เพิ่นบอกว่าให้เดือน500,000เพิ่นว่ามันไปแหละมันบ่คือคำเพิ่นเว้า เพิ่นปีนบัดนี้หั่นแถมเฮาก็บ่อยากเว้าหลายเพิ่นก็เฒ่าแล้ว เฮาก็เลย บ่ได้ปากเว้าหยัง
โอ้ โอ้ ไปได้อันน่ะไปได้อาทิตย์หนึงบ่
โดย
เอารถคันนี้บ่ไปนะ เออ ได้เดือน500,000บัดนี้เนี่ย เงินน่ะคือเห็นอยู่บ่เงินน่ะ
โดย เห็นเพิ่นก็ให้เบิ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เฮาเพิ่นมีแต่เพิ่นบอกว่าหักเอาค่าข้าวค่าน้ำ
ยังเหลือเท่าไหร่บัด
กับบ่เหลือเท่าใด แม่นได้เหลือแต่200,000ก็ใส่ค่ารถ ใส่น้ำมันรถมาฮอดบ้าน
บ่เหลือเลย เออ โอ้ได้เฮ็ดจังได๋กับเพิ่นบัดนี้เพิ่นเฮาได้เว้าหยังกับเพิ่นอยู่บ่หรือว่าจังได
บ่ได้เว้าไปสั่งมันแค้นเลยก็เลยพาผัวลงมาเลย แล้วเพิ่นยังโทรมาหาอยู่ได้ โทรมาหาว่าอยากให้ผัวน้องลงไปแต่น้องบ่ให้ลงไปและยันเป็นคือเก่า
โทรแบบใด เออ
ยันเป็นคือเก่าบ่ให้ลงไปบัดนี้ค่ะ และเพิ่นมาแต่สวรรค์ปุ๊บเพิ่นก็มาถามเอาเงินค่าเขาเลยบัดนี้ค่ะ
ผู้ใดมาแต่ผู้ใดมาถาม
เพิ่นเองแล้วมาถามเงินค่าเขาแบบว่าเฮาติดหนี้เพิ่นแต่ดนน่ะนะค่าเขานี่ เป็นหนี้ค่าเขาเขาก็ประมาณ2,400,000ค่ารถนี่ก็1,400,000เฮาเป็นค่ะแต่เพิ่นมาถามเอาค่าเขาบัดนี้หั่นแหละเฮาบอกแม่เอ้ยเฮาบ่มีสิตัดอาหารสิตัดแข้งตัดขาลูกก็ตัดรถลูกบ่มีว่าโอ้ยแล้วว่าลูกทุกข์อหลีข้าวน้ำชำปายังบ่มีกินบ่เสือก็ขึ้นไปเบิ่งรถอยู่ตรงเฮือนก็เลยเว้าแบบนี้กับเพิ่นแต่เพิ่นก็ว่าโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นก็ใจดีอยู่ แต่ว่าเพิ่นสิ้นเดือนนี้เพิ่นให้ได้แหละจักลูกสิไปหาอยู่ไสสิ้นเดือนนี้คือเงินสิเฮ็ดบุญยังบ่มีว่ะ
คือผู้ที่ว่าจะเป็นหนี้คือผู้ที่ว่าไปเสียหยามันหั่นบ่ คนละคนเลยแม่นบ่
บ่ แม่นผู้นั้นน่ะเพิ่นหักเอาเงินเดือน ผัวลูกผัวน้องหมดแล้วผู้นั้นหั่นและน้องเลยลงมานี่นะเพิ่นอยู่ในนี่นะเฮาเป็นหนี้เพิ่นแต่ช่วง แต่บ่มีไผซอยแล้วเป็นหนี้หั่นนะ
ບໍ່ໄດ້ກໍຄືເຈົ້າຂອງໜີ້ນະ ມາຖາມເບິ່ງບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ ເພິ່ນວ່າຕິດໜີ້ເຫິງແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ.
ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າໄປຫາເງິນຫາຄຳມາເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍອັນນ່າມາຖາມເບິ່ງ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້. ແບບນີ້ແຫຼະ ກໍເລີຍຢາກໃຫ້ຜົວໄປເຮັດງານບ່ອນອື່ນ ແບບວ່າຢ້ານວ່າຖືກຫົວໜ້າໃຈດອກໃຈດີແລ້ວຊິປົດໜີ້ໃຫ້ນະ. ກໍຢາກໃຫ້ຜົວໄປເຮັດງານບ່ອນອື່ນອີກນະ ແບບວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ເຂົ້າຕົ້ມອີກນະ.
ຄືອັນທີ່ໄປຮອບນີ້ຄືທັງສອງຜົວເມຍເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ທັງສອງຜົວເມຍບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຢູ່ໃນປະມານອາທິດໜຶ່ງບໍ່?
ໂດຍ.
ໄດ້ຢູ່ໃນປະມານອາທິດໜຶ່ງຕິພີ່ນ້ອງຕິ. ໂຕ ໄລ່ຄ່ານ້ຳຄ່າໃນອີກ ຄ່າຟືນຄ່າໄຟ.
ແມ່ນ.
ຄ່າຄວາມຢູ່ຄວາມກິນໄດ້ຊະແບບໃດ?
ເພິ່ນກໍໄລ່ວ່າເງິນມັນຈັ່ງໝົດ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ໂຕນີ້ຮະ.
ຄວາມຢູ່ຄວາມກິນກໍຍັງໄລ່ອີກແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກິນປີສັງ ໄປພຸ້ນກໍກິນແຕ່ປາຕຳໝາກຫຸ່ງຈົນຊິຕາຍ.
ໂອ້.
ເຈັບທ້ອງຫາ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນອາຫານ.
ປາກັບຕຳໝາກຫຸ່ງນີ້ເອົາມາແຕ່ໃສຊັ້ນ?
ຢູ່ໃນໜອງເພິ່ນ.
ເຮົາເອົາປາຢູ່ໃນໜອງເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຫັກເອົານຳແມ່ນບໍ່ນັ້ນກະ?
ໂດຍ. ແລ້ວກໍເລີຍຕັດສິນໃຈມາກັບຜົວຊະ ມາຫາຢູ່ບ້ານເຮົາ ໃຫ້ເພິ່ນຫາງານເຮັດໃໝ່ວ່າ.
ຢູ່ສະຫວັນຕິພີ່ນ້ອງ ຫາເງິນຫາງານຢູ່ບ້ານເຮົາ ແຕ່ວ່າຄືເລື່ອງປູເລື່ອງປາຢູ່ແຖວນີ້ເດ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ນັ້ນບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ມີເງິນຊື້ມອງ ຖ້າເພິ່ນມີເງິນຊື້ມອງເພິ່ນກໍໄດ້ປາຫັ້ນ ເພິ່ນກໍເລີຍມາຈົ່ມໃສ່ເມຍຄືນນີ້ ໄປເຍືອງຫອຍ ເຍືອງຫອຍໄວ້ຊິຊື້ເກີບໃຫ້ລູກ ລູກບໍ່ມີເກີບຖື.
ບໍ່?
ແຕ່ວ່າຈັກຊິໄດ້ຈັກພັນ ເຍືອງຫອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້. ແຕ່ເພິ່ນເວົ້າວ່າເພິ່ນໄປ ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ເຮີ້ຍເອີຍ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ມອງເດ້ ຂ້ອຍຢາກໃສ່ປາ ເພິ່ນວ່າປາຂຶ້ນຫຼາຍ ນ້ຳມັນຂຶ້ນແຫຼະ. ເອົ້າ ຢາກໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນເນາະ ເຈົ້າຊິໃຫ້ຂ້ອຍເຮັດແນວໃດ ວ່າເງິນຊິໃສ່ບາດຍັງບໍ່ມີ ຂ້ອຍວ່າ.
ໂອ້.
ພາກັນເວົ້າກັບຜົວແບບນີ້ ເຂົາກໍຍັງມາຖາມເອົາເງິນຄ່າໜີ້ ເຮີ້ຍເອີຍ ແລ້ວກໍພາກັນເວົ້າກັບຜົວ ແລ້ວກໍໄຫ້ ມີແຕ່ລູກຊາຍກົກແລ້ວມາຖາມ ເຈົ້າໄຫ້ຫຍັງເດ້ແມ່ເອີຍ ວ່າ. ເຫຼືອໃຈຕົວເອງວ່າ ຖ້າມີພໍ່ມີແມ່ຄົງຊິບໍ່ທຸກແບບນີ້ວ່າ.
ໂອ້.
ພາກັນເວົ້າກັນກັບຜົວຫະ ບັດນີ້ໃບສຳມະໂນຄົວເຂົາກໍມາບອກອີກໃຫ້ເຮັດ ບັດນີ້ ອ້າວ.
ສຳມະໂນຄົວອີກ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເທົ່າໃດສຳມະໂນຄົວເພິ່ນເຮັດ?
ເພິ່ນເວົ້າ 6,500.
6,000 ບາດແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
6,500 ບາດແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ. ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ດຽວອ້າຍຊິແລ່ນໃຫ້ເລີຍ ເພິ່ນເວົ້າ ບໍ່ຍາກ ເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ວ່ານ້ອງນີ້ບໍ່ມີເງິນ ເພິ່ນເວົ້າວ່າໂຕນີ້ມັນວຽກຈຳເປັນແນ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າຊີ້ແຫຼະ ເຈົ້າໄປຫາກູ້ຫາຢືມ ໄປຫາກູ້ຫາຢືມ ຈັກເຮົາຊິເອົາໄປສັງໃຫ້ເຂົາ ເຮົາວ່າເຮົາບໍ່ມີ ເຮົາວ່າ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ເປັນໜີ້ຄ່າເຂົ້າກໍເພິ່ນມາຖາມແລ້ວ ເຮົາວ່າ ເຮົາບໍ່ຢາກເປັນໜີ້ຕໍ່ ເຮົາວ່າ ເວົ້າກັບເພິ່ນຫັ້ນ ເພິ່ນວ່າຖ້າເຈົ້າບໍ່ເຮັດ ເຈົ້າເປັນຄົນຕົກຫຼົ່ນໃດ ເຂົາວ່າ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຕົວສຳມະໂນຄົວແຕ່ກີ້ນະບໍ່ມີເລີຍແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ມີ. ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ເສຍແຕ່ຍັງນ້ອຍນະ.
ພໍ່ແມ່ເສຍແຕ່ຍັງນ້ອຍກໍອອກມາ.
ໂດຍ ພໍ່ແມ່ເສຍແຕ່ຍັງສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ບັດນີ້ໃຫຍ່ມາກໍມີແຕ່
ມີແຕ່ຄົນອື່ນລ້ຽງ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ກໍເລີຍອອກມານະ ສ້າງຄອບສ້າງຄົວ.
ໄດ້ຜົວຈຶ່ງໄດ້ອອກມາ.
ຜົວກໍຄືວ່າບັດນີ້ກໍເນາະ ມາກໍພາກັນນັ້ນນະ ສູ້ຢູ່ນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ. ແຕ່ກີ້ແຮງທຸກ ແຕ່ກີ້ຍັງວ່າມີເຮັດຕູບນີ້ເດ້ນີ້ ໄມ້ເຮັດຕູບແຕ່ກີ້ຫັ້ນ ພາກັນມຸງແຜ່ຢາງຢູ່ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີເຮືອນໄດ໋.
ໂອ້ ໂອ້.
ແຕ່ກີ້ຫັ້ນ ໂອ້ ເຮັດງານຄອງໄດ້ຈຶ່ງໄດ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ນີ້. ລູກນີ້ຍັງນ້ອຍໝົດເລີຍນີ້ ປະເລີຍລູກນີ້ກະ ປະໄວ້ຢູ່ພວກຊາວບ້ານ.
ໂອ້.
ຕອນເຊົ້າແລ້ວກໍໄປປະໄວ້ ແລ້ວກໍຕອນແລງມາແລ້ວກໍຮັບເອົາມາ. ຈັກໄດ້ກິນຫຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງບໍ່ຈັກເລີຍ ໂດຍ ລູກກໍໄດ້.
ນັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືໄປເຮັດງານໄດ້ອາທິດໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ກໍຄືບໍ່ໄດ້ຫຍັງກັບມາເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ເງິນຊິຊື້ເຂົ້າຍັງບໍ່ມີ. ອັນນີ້ກໍພາກັນຈົ່ມຢູ່ກັບຜົວວ່າ ຖ້າເຂົ້າກິນຊິໄປເອົາຢູ່ໃສໄດ້ເຮີ້ຍວ່າ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນແຫຼະວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ້ນແຫຼະກໍໄດ້ເນາະ ກໍຄືມື້ນີ້ບ່າວແສນເພິ່ນນຳເງິນມາໃຫ້ເທົ່າໃດເກາະມື້ນີ້?
200,000.
200,000 ບໍ?
ໂດຍ.
ເປັນເງິນທີ່ວ່າ
ຊິຫັກຊື້ເຂົ້າ 100,000 ແລ້ວກໍຊິເອົາໄວ້ເຮັດບຸນນຳ ວ່າຖ້າວ່າຊິຊື້ເກີບໃຫ້ລູກກໍຊົງຊິບໍ່ພໍດອກ ສີ່ຄົນ.
ໂອ້ ລູກອີກເນາະ.
ໂດຍ ເສື້ອຜ້າກໍບໍ່ມີໃສ່ລູກກະ.
ບໍ່ ແຕ່ວ່າເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ເຂົ້າແມ່ນບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ບໍ່ມີເງິນສົ່ງຮຽນ.
ບໍ່ມີເງິນສົ່ງຮຽນເນາະ. ໂດຍ ຍາກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ໃຈດອກໃຈດີແດ່ ເຫັນໃຈລູກແດ່ ຢາກໃຫ້ຊ່ອຍລູກຂອງຜູ້ຂ້ານີ້ຮຽນ ບໍ່ຮຽນຫຼາຍກໍພໍໄດ້ຂຽນອອກອ່ານອອກກໍພໍນະ. ຢາກໃຫ້ສົ່ງເພິ່ນຮຽນແດ່.
ໂອ້
ກໍຢາກໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີແຫຼະ ຢູ່ຝັ່ງນອກຝັ່ງໄທກໍຢາກໃຫ້ໃຊ້ໜີ້ໃຫ້ແດ່ ຢາກໃຫ້ເຮັດໃບສຳມະໂນຄົວໃຫ້ແດ່ແຫຼະ. ຢາກໃຫ້ປົດໜີ້ໃຫ້ນະ ເວົ້າຊັ້ນຊະ ພໍໄດ້ໃຫ້ລູກມືນຕາອ້າປາກໄດ້ນະ. ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊ່ອຍ.
ຕອນນີ້ຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ໄຫວບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄືຢືມມາບາດດຽວເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຄືວ່າຫຼາຍແທ້?
ແບບວ່າໜຶ່ງມາກະ ບໍ່ ເວົ້າແບບເຮົາໄປເອົາເຂົ້າຫັ້ນ ແບບວ່າເຮົາໄປເອົາແລ້ວເຮົາໃສ່ເທື່ອລະໜ້ອຍຫັ້ນເດ້ ແບບວ່າຖ້າເຮົາຢືມນີ້ຫັ້ນ ເຂົາຊິໄລ່ເປັນສອບລະລ້ານ ຖ້າວ່າເຮົາເອົາ 50 ໂລ ແລ້ວຊິໄລ່ສອບອັນລ້ານເລີຍເດ້ ຖ້າວ່າເຮົາຈ່າຍສົດນີ້ ເຂົາຊິໄລ່ສອບ 800,000 ຖ້າເຮົາຈ່າຍສົດ.
ໂອ້ ຖ້າຫາກວ່າຈ່າຍສົດນີ້ສອບ 800,000 ເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າຫາກວ່າດາວເອົານີ້ຄືສອບລະລ້ານ.
ໂດຍ ແລ້ວບັດນີ້ຖ້າວ່າຫາເງິນກັບ ຖ້າວ່າເຮົາໄປຫາມາໄດ້ 500,000 ເຮົາກໍໄປຈ່າຍສັກເຄິ່ງໜຶ່ງ ຈ່າຍສັກ 300,000 ແຫຼະ ໂຕ 200,000 ນີ້ເຮົາກໍມາເກັບໝູນໃນຄອບຄົວຫັ້ນນະ. ແລ້ວບັດນີ້ໄປເອົາອີກບັດໜ້າມັນກໍເພີ່ມຂຶ້ນ ເພີ່ມຂຶ້ນນະນະ. ແບບນີ້ບັດນີ້ຫາ
ບໍ່ແລ້ວກໍໜີ້ເກົ່າຍັງບໍ່ທັນເບິດ ແຕ່ວ່າໜີ້ໃໝ່ເອົາອີກແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ແບບມັນບໍ່ທັນກິນຫັ້ນເດ້.
ບໍ່ແລ້ວກໍ ໂອ້ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ 50 ໂລນີ້ຢູ່ໃນປະມານຈັກມື້ນີ້?
ໄດ້ແລ້ວປະມານ 2 ທິດ.
ປະມານ 2 ທິດບໍ່ 50 ໂລ?
ໂດຍ.
ປາດ บ่ได้ก็เด็กน้อยหลายเนาะ
โดย ໜຶ່ງມາຫັ້ນ ແມ່ຫັ້ນໄດ້ກິນແຕ່ສອງຄາບ ໄດ້ກິນແຕ່ຕອນທ່ຽງກັບຕອນແລງ ຕອນເຊົ້າຫັ້ນຖືວ່າໃຫ້ແຕ່ລູກກິນ. ລູກກໍກິນເຂົ້າກໍກິນດຸ ກິນບໍ່ອີ່ມກໍໄຫ້ອີກ.
ກິນບໍ່ອີ່ມກໍໄຫ້ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັກຄົນກໍລູກ?
ສີ່ຄົນ.
ສີ່ຄົນເນາະ.
ຍິງສອງ ຊາຍສອງ.
ຍິງສອງ ຊາຍສອງຕິ?
ໂດຍ.
ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່າເຕີບໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ຄືຂຶ້ນໄປຫາເງິນຮອບນີ້ ຄືແບບວ່າສູນເປົ່າເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຫຍັງ
ຕັດສິນໃຈພາຜົວລົງມາ ຢາກໃຫ້ຜົວໄປເຮັດງານໝ່ອງໃໝ່.
ເພາະວ່າຄືຕອນນັ້ນກໍປະລູກໄວ້ຢູ່ເຮືອນສອງຄົນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ປະລູກໄວ້ກໍເປັນຫ່ວງລູກນຳ ຄຶດນ້ອຍຄຶດໃຫຍ່ຢູ່ ໄປກະ ໄປກະກິນເຂົ້າກໍບໍ່ແຊບ ຄິດຮອດລູກຢູ່ພີ້ ວ່າຊັ້ນຊະ ກິນເຂົ້າກໍບໍ່ແຊບ. ບາງຄົນເຂົາຈົນຖາມວ່າເປັນຫຍັງ ບາງຄົນເຂົາຈົນຖາມວ່າເຈົ້າເປັນຫຍັງ ເຈົ້າຄືບໍ່ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເປັນຫ່ວງລູກ. ບັດນີ້ແຫຼະໄດ້ຍິນລູກໂທໄປຫາ ແມ່ເອີຍ ເຂົ້າກິນເຮົາກໍໝົດ ເປັນຫ່ວງລູກອີກ. ບັດນີ້ຢາກລົງມາ ບັດນີ້ຫັ້ນ ບັດຢູ່ອີກມື້ໜຶ່ງ ບັດໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າວ່າ ແມ່ ບ່າວແສນເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ໄດ້ ເຮົາດີໃຈອີ່ຫຼີ ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ກໍເລີຍ ໂອ້ຍ ໂລ່ງອົກແດ່ບັດນີ້ຫະ. ເພິ່ນເອົາໝີ່ມາໃຫ້ ເພິ່ນກໍກິນໝີ່ ກິນເລຍລໍໄດ້ ກິນໝີ່ ຂະໜົມກໍເພິ່ນເອົາໃຫ້ສາມສົບນະ ກໍກິນຈົນໝົດ. ແລ້ວແມ່ມາໃສ່ຂະໜົມຫະ ເຮົາກິນໝົດແລ້ວແມ່ ເອົາໃນໃສວ່າຊິເອົາໄວ້ຕັກບອກຕັກບາດ ບໍ່ໄດ້ຕັກແຫຼະ ລົງທ້ອງເຮົາໝົດແລ້ວ <laughs> ໂດຍ ເພິ່ນວ່າ
ລົງທ້ອງເບິດກ່ອນເລີຍຕິ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ສະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກະມາຖາມເບິ່ງເພິ່ນ ແຕ່ວ່າຄືເລື່ອງຍຸງຫຍ້າມຸງຫຍ້າມັນນີ້ ຄືເບິດບໍ່? ເບິດຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ທັນເບິດ ແບບວ່າເຮົາໄປເສຍນະ?
ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວເບິດບໍ່? ແຕ່ວ່າເງິນບໍ່ໄດ້.
ໂຕ
ຕົວນີ້ແຫຼະ ມັນເມື່ອຍຕົວນີ້ແຫຼະບັດນີ້.
ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄປແນວໃດນັ້ນນະບໍ່? ແບບວ່າຮູ້ຈັກກັບເພິ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ແມ່ນ ຖ້າເວົ້າຮູ້ຈັກກັບ ຮູ້ຈັກຢູ່. ເຮົາກໍນັບຖືເປັນພໍ່ເຖົ້ານີ້ແຫຼະ.
ນັບຖືເປັນພໍ່ເຖົ້າຕິ?
ໂດຍ.
ພໍຮູ້ຈັກກັບເພິ່ນ ແຕ່ວ່າ
ໂດຍ ພໍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນນະບໍ່ນັບຖືເຮົາເປັນຫຼານ ເພາະວ່າເຮົາຄົນທຸກຄົນຍາກ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ຄືອັນນ່າທີ່ເຫັນຊີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ. ຄືເງິນມຸ້ງຊິກາງໃຫ້ລູກຍັງບໍ່ມີເລີຍ.
ຍັງບໍ່ມີບໍ່ດຽວນີ້?
ດຽວນີ້ຍັງບໍ່ມີເລີຍ.
ຍຸງບໍ່ຫຼາຍບໍ່ໂທບໍ່?
ກໍເຂົາວ່າຍຸງຫຼາຍແລ້ວລູກຈຶ່ງເປັນໄຂ້ເລືອດອອກຄ່ະ. ໂອ້ ອີນ້ອຍໆນີ້ຄ່ະ.
ເປັນໄຂ້ບໍ່ເພິ່ນດຽວນີ້?
ໂດຍ ໄປຫາໝໍແລ້ວບໍ່ມີໃບສຳມະໂນຄົວ ເພິ່ນບໍ່ຢາກອັນນັ້ນ ເພິ່ນວ່າຖ້າບໍ່ມີເງິນນະ ໃສ່ສະໂລມໝົດຖົງໜຶ່ງ ໝົດເງິນເທົ່າໃດ 300,000 ພຸ້ນ.
ແພງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນຫຍັງກໍແພງນະ ພໍແຮງຄົນທີ່ແບບວ່າຫາບໍ່ມີ ໂດຍ ຄືເຮົາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖ້າວ່າຊິຊື້ມຸ້ງພັດຂາດເຂົ້າ.
ນະ.
ຊື້ເຂົ້າ.
ຊື້ເຂົ້າ ແບບວ່າຂາດມຸ້ງໃຫ້ລູກບັດນີ້ຮະ.
ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈເລືອກເອົາເຂົ້າເນາະ.
ໂດຍ. ລູກແບບວ່າແຮ່ງກິນ ແຮ່ງດຸກິນ ລູກກໍໄດ້ ໃນໃຈລູກເວົ້າວ່າ ໂອ້ຍ ຫັ້ນບ່າວ ເພິ່ນຖາມວ່າ ບ່າວແສນບໍ່ມາຊ່ອຍບໍ່ ເພິ່ນວ່າຢາກກິນໝີ່ເດ້ ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ມັກແທ້ໄດ້ກໍໝີ່ຫັ້ນກັບໄຂ່ຫັ້ນ ເພິ່ນວ່າ ມາຊ່ອຍນຶກວ່າໝີ່ກັບໄຂ່ ເພິ່ນວ່າຢາກກິນເດ້ ວ່າຜູ້ກົກນັ້ນເວົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ.
ແລ້ວກໍເລີຍເວົ້າກັບລູກວ່າ ເຈົ້ານອນຍາມກາງຄືນແລ້ວເຈົ້າກາບເຈົ້າໄຫວ້ເດີວ່າ ໃຫ້ເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ເຈົ້າວ່າ ບອກລູກນະ.
<laughs>
ເພິ່ນກໍເຮັດໄດ້ ເພິ່ນກໍ
ເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ຫານັ້ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າເຫັນເພິ່ນມາມື້ນີ້ເພິ່ນດີໃຈເດ້ ເພິ່ນເຫັນບ່າວມາມື້ນີ້ເພິ່ນດີໃຈເດ້ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິໄດ້. ມາແລ້ວກໍເຫັນຂະໜົມ.
ເອົາ ນັ້ນແຫຼະ ກໍມີແຕ່ວ່າຜູ້ໃດດຽວ ມື້ໜ້າດຽວຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມຖາມໄຖ່ອີກ ແຕ່ວ່າຄືມື້ນີ້ນະ ເພາະວ່າຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນໄດ້ບອກມານີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄືເລື່ອງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຮັບຄ່າໃຊ້ຊົງໃຊ້ຈ່າຍນຳ ຄ່າເຫື່ອຄ່າແຮງເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າກໍຄືໃນເລື່ອງປະເພດພວກອັນນ່າ ເປັນໜີ້ເປັນສິນນີ້ຄືເທົ່າໃດເກາະ ເຈົ້າເປັນໜີ້?
ເປັນໜີ້ແມ່ນບໍ່ ຄ່າເຂົ້າຫັ້ນ 2,400,000 ແລ້ວ ຄ່າລົດກະ 1,400,000.
2,400,000. 1,400,000 3,800,000 ເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວບັດນີ້ຄ່າໃບສຳມະໂນຄົວອີກກະ ອັນນັ້ນ 6,500.
ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ປາດໂທ້ 3 ລ້ານ 6 ລ້ານກວ່າ ຊິເຂົ້າ 7 ລ້ານພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາກທີ່ເບິ່ງນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຫາເງິນໃສບັດນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍໄດ້ ເພື່ອຊິຮອດ 7 ລ້ານເນາະ.
ໂດຍ. ກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ໃຈດອກໃຈດີຢູ່ຝັ່ງໄທ ທາງເມືອງນອກເມືອງນາແຫຼະ ຖ້າວ່າເຫັນໃຈລູກ ລູກທຸກລູກຍາກ ລູກກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ຊ່ອຍເຫຼືອລູກແດ່ ແບບວ່າຢາກໃຫ້ລູກຫັ້ນມືນຕາອ້າປາກໄດ້ນະ ແລ້ວກໍຢາກສົ່ງລູກຂອງລູກຮຽນອີກນະ ແບບວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນກຶກໜັງສື ແບບວ່າຄືແມ່ນີ້ກຶກໜັງສື ແມ່ບໍ່ໄດ້ຮຽນ ກໍຢາກໃຫ້ລູກຫັ້ນອ່ານຂຽນອອກນະ.
ໂດຍ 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 ເອົາຊະເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ອັນນ່າສົມຫວັງດັ່ງໃຈປາດຖະໜາເນາະ ຊັ້ນເນາະ. ໂດຍ. ຈັ່ງໃດກໍມີແຕ່ອົດທົນແລ້ວກໍສູ້ກັນໄປກ່ອນເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ຕັ້ງໃຈເຮັດວຽກເຮັດງານ ຫາເຂົ້າຫານ້ຳໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າກິນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ດຽວບ່າວຈິດເອງຊິເອົາເງິນໃຫ້ພໍ່ໄດ້ໄປຊື້ອັນນ່າກັບເຂົ້າ ຫຼືວ່າຂະໜົມໃຫ້ທາງອັນນ່ານ້ອງເພິ່ນເດີເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ເອົາເລີຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ເນາະ ໄປເດີ ອ້າຍເດີ. ຕັດໄມ້ເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ?
ເຮັດຮົ້ວ.
ເຮັດຮົ້ວບໍ່? ຮົ້ວຢູ່ໃສ?
ອ້ອມນີ້ແຫຼະ.
ອ້ອມເຮືອນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ຢາກອ້ອມເຮືອນພໍໄດ້ປູກຕົ້ນໝອກຕົ້ນໄມ້ກິນ.
ໂອ້ โดย โดย โดย.
ປູກກົກໝາກກ້ວຍ.
ປູກກົກໝາກກ້ວຍບໍ່?
ປູກຜັກ.
ກົກໝາກກ້ວຍ ກົກໝາກແຕງນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ນັ້ນແລ້ວເນາະ. ລອງອັນນ່າ ປູກເບິ່ງເນາະ ບາງທີເອົາໝາກກົກໝາກກ້ວຍໄປຂາຍນຳກໍມີເນາະ.
ແມ່ນ.
ປະມານປີໜຶ່ງສອງປີກໍຄືຊິເປັນຫຼາຍຢູ່ດອກເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ປະມານປີໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ປີປາຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ກິນ.
<laughs> ເອົາ ໂອເຄ ສາວ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊິປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືທາງບ່າວຈິດເອງກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືທາງອັນນ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຍິນຫັ້ນແຫຼະ ຄືເລື່ອງການເປັນໜີ້ເປັນສິນຂອງເພິ່ນ ແລະກະເລື່ອງຄອບຄົວຂອງເພິ່ນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຄືຄອບຄົວ ຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນວ່າມາ ຜິດພາດປະການໃດ ທາງບ່າວຈິດເອງກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຖ້າຫາກວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄິດເຫັນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວຂອງເພິ່ນ ຊິເປັນອີ່ຫຍັງອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍສາມາດທັກມາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າໃຫ້ທາງບ່າວຈິດເອງເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ກະບ່າວຈິດເອງກໍພ້ອມທີ່ຈະເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ ຄລິບໜ້າພົບກັນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.